สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 19 กรกฎาคม ปี 2565 ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในกรอบทางเทคนิคลักษณะแนวโน้มทิศทางขาลงโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,706 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 107.43 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 36.699 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยเนื่องจากตลาดนะคะเริ่มคลายความกังวลมากขึ้น ว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรุนแรงถึง 1% ในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 26-27 กรกฎาคม ทั้งนี้รายงานล่าสุดจาก CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักเพียง 33.2% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1% และให้น้ำหนัก 66.8% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ด้านราคาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนกันยายนปรับขึ้นเช้านี้ที่ 99.25 เหรียญต่อบาร์เรล หลังจากที่สหรัฐประสบความล้มเหลวในการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ขณะที่ซาอุดิอาระเบียนะคะยืนยันที่จะผลิตน้ำมันสูงสุดวันละ 13 ล้านบาร์เรล และไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้มากกว่านี้ ด้านดัชนีดอลลาร์ยังอยู่ในทิศทางแข็งค่าจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่แข็งแกร่ง ส่งผลให้เงินบาทนะคะยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่า เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ภาพรวมภาวะสงครามที่ยืดเยื้อยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของโลกและยูโรโซน ส่งผลให้ค่าเงินยูโรนะคะอ่อนค่าลงอย่างมาก ด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออก 5.22 ตัน สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม ตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์การอนุญาตก่อสร้างเดือนมิถุนายน และการเริ่มสร้างเดือนมิถุนายนราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในระดับล่างลักษณะแนวโน้มทิศทางขาลงระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,690 ดอลลาร์และ 1,680 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,650 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,725 ดอลลาร์และ 1,735 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,745 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 29,350 บาท และแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 30,000 บาท ทางนี้แนะนำให้บริหารความสมดุลให้ดี การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 19 กรกฎาคม ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียง1ครั้ง ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ